สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยเกี่ยวกับเหตุการณ์หนึ่งนะครับผมที่เกิดขึ้นที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่โด่งดังมากๆสำหรับราชนาวีอังกฤษเลยก็ว่าได้เพราะมันคือปฏิบัติการนะครับผมการลงจอดเครื่องบินบนเรือขนส่งสินค้าที่กำลังแล่นอยู่นั่นเองนะครับเกิดอะไรขึ้นนะครับผมทำไมเครื่องบินแฮร์ริเออร์ของอังกฤษเนี่ยถึงต้องทำการลงจอดฉุกเฉินบนเรือคอนเทนเนอร์ของสเปนที่มีชื่อว่าอัลเรโกกลางมหาสมุทรแอตแลนติกด้วยมันจะเป็นปฏิบัติการทางทหารปฏิบัติการปราบปรามการโจรสลัดที่ผิดพลาดอย่างนั้นเหรอที่ต้องมีเรือบรรทุกคอนเทนเนอร์เข้ามาเกี่ยวด้วยเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเหตุการณ์อัลเรโก Incident กันนะครับจริงๆแล้วเหตุการณ์ Alrego Incident เนี่ยนะครับผมมันไม่ใช่เหตุการณ์การต่อสู้กับโจรสลัดหรือการยุทธนาวีที่ทำให้เครื่องบินเนี่ยเสียหายนะครับผมเลยต้องลงจอดฉุกเฉินจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมมันเกิดจากการฝึกซ้อมรบของกองกำลังเนโตที่สมจริงมากเกินไปต่างหากแหละครับเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นในวันที่ 6 เดือนมิถุนายนปี 1983 ตอนนั้นเนี่ยนะครับผมมันเป็นการต่อสู้จำลองกันระหว่างกองทัพเรือของทางอังกฤษและกองทัพเรือของทางฝรั่งเศสนั่นเองนะครับซึ่งภารกิจการรบจำลองนี้เนี่ยนะครับผมมันคือการตามล่าหาเรือบรรทุกเครื่องบินของฝรั่งเศสด้วยเครื่องบิน Harrier โดยใช้การ Radio Silence ซึ่งคืออะไร Radio Silence มันจะเป็นการปิดนะครับผมระบบวิทยุระบบนำทางระบบ GPS และเรดาร์ทั้งหมดเลยนะครับผมคือเรียกได้ว่าไม่มีการสื่อสารเข้าออกจากเครื่องบินลำนั้นเลยโดยที่ผู้ขับเครื่องบินลำนั้นเนี่ยนะครับผมคือร้อยโทเอียนวัตสันเมื่อเริ่มภารกิจของเขาเนี่ยนะครับเครื่องบิน Harrier รหัส ZA176 ได้ทำการ take off จากเรือบรรทุกเครื่องบิน HMS Illustrious และก็ทำการปิดนะครับผมวิทยุสื่อสารปิดเรดาร์ทั้งหมดเพื่อดำเนินภารกิจของเขาซึ่งพอภารกิจได้ดำเนินไปเนี่ยผู้หมวดวัตสันนะครับผมก็สามารถระบุที่ตั้งของกองเรือฝรั่งเศสได้ก็นับว่าภารกิจสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีซึ่งขั้นตอนต่อไปเนี่ยนะครับผมก็คือการกลับฐานที่มั่นเรือบรรทุกเครื่องบิน Illustrious โดยการที่ยังปิดนะครับผมระบบสื่อสารต่างๆอยู่ซึ่งเขาเนี่ยนะครับผมก็ได้เดินทางกลับไปยังเส้นทางที่เขามาแต่ปรากฏว่านะครับผมเขาไม่สามารถหาตำแหน่งของเรือบรรทุกเครื่องบินเขาเจอทำให้เขาเนี่ยก็วนหาอยู่สักพักหนึ่งเลยนะครับเมื่อวนหาไปเรื่อยๆกินเวลาไปสักพักใหญ่ความซวยก็บังเกิดแล้วนะครับผมเพราะว่าเชื้อเพลิงของเครื่องบินเขาเนี่ยใกล้จะหมดลงเพื่อกันเครื่องบินตกนะครับผมเขาเลยได้ทำการเปิดระบบสื่อสารและเรดาร์ของเขาขึ้นมาแต่ปรากฏว่าอุปกรณ์สื่อสารต่างๆเนี่ยมันกลับใช้งานไม่ได้นะครับทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถติดต่อกับเรือบรรทุกเครื่องบิน Illustrious ได้ทีนี้ทำยังไงดีล่ะเขาก็เริ่มลนแล้วก็บินวนไปอีกสักพักหนึ่งทีแรกเนี่ยเขาก็ตัดสินใจนะครับผมที่จะดีดตัวสละเครื่องบินทิ้งไปแต่ก่อนที่เขาจะทำอย่างนั้นเนี่ยนะครับผมเขาเนี่ยก็ดันนะครับผมบินผ่านไปยังพื้นที่ที่เป็นเส้นทางเดินเรือสินค้า แล้วก็ไปเจอกับเรือลำหนึ่งนะครับผมที่กำลังเดินทางผ่านมาทางเส้นทางนั้นพอดี และพอมองไปบนเรือลำนั้นเนี่ยนะครับผมกลายเป็นว่าเอ้า มันมีพื้นที่ว่างพอให้เขาเนี่ยนะครับผมทำการลงจอดฉุกเฉินได้ ซึ่งเราต้องขอบอกก่อนว่าเครื่องบิน Harrier เนี่ยมันไม่เหมือนกับเครื่องบินที่ใช้การ Take off กับ Landing แบบ conventional แบบ conventional เนี่ยคืออะไรก็คือต้องมีรันเวย์ยาวๆใช่ไหมเครื่องบินจะบินขึ้นทีนึงก็ต้องทำความเร็วแล้วก็ไต่ระดับขึ้นอากาศไป จะ landing หรือลงจอดเนี่ยนะครับผมก็ต้องใช้พื้นที่ในการชะลอความเร็วแล้วก็เอาเครื่องลงถูกไหมครับ เครื่อง Harrier เนี่ยเขาสามารถใช้การ VTOL ได้หรือว่าการขึ้นบินหรือลงจอดแนวดิ่งนั่นเอง คล้ายๆกับ F-35B เนี่ยแหละครับ ซึ่งเมื่อผู้หมวดวัตสันเห็นเนี่ยนะครับผมเขาก็ไม่รีรอนะครับผมรีบทำการลงจอดฉุกเฉินบนตู้คอนเทนเนอร์ที่วางเรียงติดกันอยู่บนเรือที่มีชื่อว่าเรืออัลเรโกซึ่งเป็นเรือสัญชาติสเปนที่กำลังขนส่งสินค้าไปยังหมู่เกาะคานารีซึ่งก็เรียกได้ว่าการติดต่อของเครื่องบิน Harrier ZA176 ได้หายสาบสูญไปถึง 4 วัน มาโผล่อีกทีเนี่ยก็อยู่บนหมู่เกาะคานารีแล้ว ซึ่งสภาพของเครื่องบินเนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่าเสียหายเล็กน้อย สามารถซ่อมแซมและกู้กลับไปใช้งานได้ โดยที่ผลที่ตามมาเนี่ยคือลูกเรือของเรืออัลเรโกเนี่ยนะครับผมก็ได้รับรางวัลรวมๆกันเนี่ยนะครับผมเป็นเงินกว่า 570,000 ปอนด์เป็นค่าชดเชยไป ส่วนสำหรับผู้หมวดวัตสันเนี่ยทุกคนคิดว่าเขาเนี่ยจะได้รับการลงโทษหรือว่าเขาจะได้รับการเลื่อนขั้นกันแน่ เพราะเรียกได้ว่านะครับการลงจอดอย่างนั้นเนี่ยมันต้องใช้ skill อย่างสูงมากๆเลยนะครับในที่แคบระดับนั้นถึงแม้ว่าจะเป็นการลงจอดแนวดิ่งก็ตาม ซึ่งเขาก็ทำได้ ซึ่งเครื่องบินเนี่ยก็ได้รับความเสียหายเล็กน้อย เรียกได้ว่าประหยัดงบนะครับผมในการซื้อเครื่องบินใหม่ไปกว่าหลายล้านปอนด์หากต้องสละเครื่องบินลำนั้นลงสู่ท้องทะเล แต่ก็กลายเป็นว่าเขาเนี่ยกลับได้รับโทษนะครับผมแต่ก็เป็นโทษเล็กน้อย จากคณะกรรมการสอบสวน เพราะว่าเขาเนี่ยจริงๆแล้วยังมีชั่วโมงบินไม่ถึง 100%ที่เขาต้องใช้ในการมาปฏิบัติภารกิจทางทหารแบบนี้ เขาบินไปเพียงแค่ 75%เท่านั้น พร้อมทั้งผู้บัญชาการของเขาเนี่ยนะครับผมก็ได้รับโทษด้วย โทษฐานที่ไม่เช็คให้ดูแน่ชัดก่อนว่าวัตสันเนี่ยคุณสมบัติไม่เพียงพอพร้อมทั้งไม่ตรวจสอบความพร้อมของอุปกรณ์ ซึ่งก็คือระบบนำทางระบบสื่อสารระบบวิทยุที่มันเกิดชำรุดเปิดไม่ได้ ซึ่งนั่นเนี่ยทำให้วัตสันเนี่ยนะครับผมต้องถูกย้ายไปประจำงานนั่งโต๊ะนะครับผมเป็นเวลาช่วงหนึ่งแต่สุดท้ายในปี 1996 เนี่ยเขาก็ได้กลับมาบินอีกทีนึงส่วนเครื่องบิน Harrier ZA176 เนี่ยก็ถูกเปลี่ยนนะครับผมไปเป็นรุ่น FA2 และได้ถูกปลดประจำการนะครับผมในวันที่ 20 เดือนกันยายนปี 2003 นั่นเองนะครับตอนนี้เนี่ยเครื่องบินลำนี้เนี่ยนะครับผมก็ได้ถูกนำไปจัดแสดงนะครับผมตั้งโชว์อยู่ในพิพิธภัณฑ์ Newark Air Museum ที่เมืองนอตติงแฮมไชร์นะครับผมที่ประเทศอังกฤษใครอยากไปดูเนี่ยนะครับผมก็สามารถไปดูเครื่องบินลำนี้ได้เลยนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้แหละครับผมท่านผู้ชมหากข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากเลยครับ